ย่องเงียบลาทางโลกพระเอกดังช่องสามพักงานอีกคน ก่อนหน้านี้เจมส์ จิรายุเดินสายไหว้ผู้ใหญ่ในวงการขอขมาลาบวชล่าสุดวันนี้ได้ฤกษ์ดีเข้าพิธีอุปสมบทแบบเรียบง่ายณวัดบวรนิเวศราชวรวิหารโดยมีพระบอยปกรณ์ขลิบผมให้รวมถึงแก๊งเพื่อนคนสนิทอย่างเกรทวรินทร์ เป๊กเปรมณัช เตยจรินพร ไอซ์พาริสและญาติมิตรสหายที่มาร่วมอนุโมทนาบุญโดยในอินสตาแกรมผู้ที่มาร่วมงานได้ลงภาพและวิดีโอบรรยากาศในงานไว้อนุโมทนาบุญกับพระเอกคนดังเจมส์ จิรายุเมื่อช่วงเช้าวันนี้หนึ่งกรกฎาคมได้ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีบวชแบบเรียบง่ายที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหารซึ่งเป็นวัดเดียวกันกับพระบอยและภาพที่ประทับใจมีพระบอยขลิบผมให้เจมส์ จิรายุมีเกรท เป๊กและครอบครัวรวมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย